Balance trade balance ปัญหาของเขาได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันเหลือแค่สองร้อยเหรียญเอง <laughs> ความความเป็นจริงซึ่งพอถึงจุดนั้นแล้วถ้าเขากลับขายทองคำออกมามันก็จะช่วย
ฮะ
cover ตรงนั้น
งั้นอย่างประเทศเล็กๆอย่างเรานี่ก็
ก็ต้องเริ่มอย่างเราจะเห็นว่าปีนี้เมืองไทยเนี่ย
อืม
ได้ยินมาว่าแบงก์ชาติเพิ่ม reserve ตัวเองเนี่ยประมาณสิบสองตัน
อืม
ซึ่ง
ก็คือก็คือในระดับ
ก็ก็
macro เราก็ต้องทำ
ถูกเพราะว่าถ้าคน reserve ทองคำเออกับ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ก่อนเนี่ยนั่นเนี่ยซีกเอเชียทั้งหมดจะ reserve ยู เอส ดอลลาร์คุณจะเห็นได้ว่า
อืม
ยู เอส ดอลลาร์มันอ่อนไปเรื่อยๆ
อืม
ขาดทุน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บ
ขาดทุน
เขากลับมาเก็บทองกันดีกว่า
ก็ convert อย่างจีนเนี่ยจะเป็นประเทศเดียวซึ่ง ประกาศเลยว่าเขาต่อไปนี้จะมีนโยบายการสะสมทองสูงขึ้น
อืม
เรื่อยๆเพราะว่าเขาขาดทุนจาก ยู เอส currency เนี่ยปีที่แล้วปีเดียว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วทองในโลกมันมีพอให้ทุกคนเก็บทองอย่างเดียวเหรอฮะ
อันนี้ก็คือปัจจัยอีกตัวหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำสูงขึ้น
เพราะของมัน
ทองคำเนี่ยทั่วโลกเนี่ยสามารถขุดได้จากเหมืองทั่วโลกเนี่ยสองร้อย
มีจำกัด ครับ
สองพันห้าร้อยตัน
แค่นั้นเอง
สองพันห้าร้อย ตัน
อืม
แต่ demand เอาง่ายๆเลย ซีกเอเชียเนี่ย
ครับ
จีนเนี่ย reserve ปีที่ปีนี้ปีเดียวเพิ่มขึ้นสองร้อยกว่าตัน
สิบกว่าสิบเปอร์เซ็นต์
ปาเข้าไปเยอะแล้วค่ะ อินเดียก็มีนโยบายที่ reserve เพิ่ม
อืม อืม
ปีที่แล้วอินเดียซื้อจาก ไอ เอ็ม เอฟ สองร้อย ตัน แล้วก็ทยอยสะสมเข้ามาเรื่อยๆศรีลังกาคือซีก
อืม
Southeast Asia ทั้งหมดก็เริ่มรู้ตัวเองว่า
แล้วเราธุรกิจก็เรียกว่าเงินมันหมุนดี
ถูกแล้ว
ก็เก็บเป็นทองดีกว่า
ถูกแล้วถ้าทองขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แปลว่า wealth ของประเทศจะเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปขวนขวายอะไรมากมาย
อืมครับ
อันนี้คือตัวดึงซึ่งซึ่งทำให้ราคาทองคำสูงขึ้นด้วยความที่ ปริมาณการใช้กับปริมาณการขุด
อืม อืม
มันมันไม่ balance กัน
ไม่ balance กัน
ค่ะ
ครับครับผมอยู่กับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับรองประชาสัมพันธ์สมาคมค้าทองคำและรองกรรมการรองประธานกรรมการบริษัท วาย แอล จี Bullion International จำกัดเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับเรื่องราคาทองแล้วคุยกันเรื่องบทบาทของสมาคมรวมทั้งตลาด future ของทองตลาดซื้อขายล่วงหน้าของทองด้วยครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับรายการพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมอยู่ยังอยู่กับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์รองประชาสัมพันธ์สมาคมค้าทองคำอย่างนี้ในสมาคม ก็คุยกันตลอดสิ
ก็เรื่องทอง
<coughs> เห็นท่านนายกก็ active เหลือเกิน
คือ
ด้วยธรรมชาติ
ด้วยธรรมชาติด้วยอาชีพก่อนหน้านี้เนี่ยพฤติกรรมคนค้าทองเนี่ย
อืม ครับ
เออสิบกว่าปีก่อนเนี่ยก็คือขายทองอาจจะขายไปแล้วเส้นสองเส้นรอจนกระทั่งได้สักยอดหนึ่งหรือว่าอ่ารอทองตกแล้วค่อยซื้อหรืออะไรประมาณนั้นแต่พฤติกรรมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
อืม อืมอืมอืม
การซื้อขายทองเริ่มเข้ามาใกล้กับตลาดเงินตลาดทุนมากขึ้น
อืม
เพราะว่าทองคำเหวี่ยงเป็นนาที
เปลี่ยนทุกนาที
เปลี่ยนทุกนาทีคนที่อยู่ห้องค้า
ฮะ
เอฟ เอ็กซ์ ร้านแบงค์ทั้งหลายเนี่ยถ้ามาเทียบร้านค้าทองหนึ่งล้านจะใกล้กับ
ครับ ออกเหมือนกับ Treasury ของแบงค์ที่เขา
ไม่ต่างเลย
ซื้อขายเงินกันทุกนาทีอย่างเงี้ย
ไม่ต่างเลยอันนี้คือตัวหนึ่งที่จะบอกได้ว่า เอ่อร้านค้าทองในกรุงเทพ
อืม
หลายคนก็เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไปแล้ว
ร้านค้าทองเมื่อก่อนก็คือนั่งอยู่
คือ นั่งขายแล้วก็
มีตำรวจเฝ้าคนหนึ่ง
มีอารมณ์จะซื้อก็ซื้อไม่มีอารมณ์ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้
<laughs> ฮะ
ขายเมื่อไหร่สมมุติว่าร้านทองแต่ละร้านเขาจะมี
อืม
budget ว่าตัวเองเนี่ยจะเก็บสต็อกสิบกิโล
ครับ
ขายหนึ่งเส้น
อืม
กี่ตังค์ต้องซื้อมา
อืม
replace ไม่งั้นจะขาดทุน
อืม อ๋อมันก็เลยเป็นเกี่ยวข้องกับ
ถึงบอกว่าตรงนี้
ชีวิตประจำวันของพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านด้วย
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ตัวเองจะมาค้าทองคำเนี่ยตัวเองนึกว่าเราขาย
ครับ
product หนึ่งชิ้นเพราะว่าขายจิวเวลรี่ก็ไม่ได้สมัยก่อนมันไม่ work
ผมก็คิดอย่างนั้นอยู่นะ
มันไม่ได้ต่างค่ะแต่ปัจจุบันเปลี่ยนไป
ฮะ อืม
เราแทบจะเปิดหูเปิดตาทุกนาที ทุกเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม แต่ชาวและชาวบ้านก็รู้ด้วยเพราะชาวบ้านก็เหมือนกับว่า
เราก็พยายามสอนเราพยายามให้ความรู้กับลูกค้าอย่างเว็บไซต์ของ
อืม ครับ
วาย แอลจีเนี่ย
อืมฮะ
จะเป็นเว็บไซต์ซึ่งถ้านักลงทุนเข้าไปดู
อืม
เราจะมีไลฟ์ก็คือว่า spot เนี่ยมันวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ถึงมันจะไม่ได้ล้อรอยเตอร์ตรงๆแต่มันก็จะวิ่งอยู่ตลอดเวลาอันนั้นคือตัวที่หนึ่งที่นักลงทุนชอบมาก
อืม ฮะ
ตัวที่สองคือว่าถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์เราเนี่ยเราจะมีบทวิเคราะห์
อืม
สามเวลาเช้ากลางวันเย็น
อืม
ทำไมต้องมีสามเวลา
อืม
เช้าจะวิเคราะห์เอเชีย
ครับ
บ่ายวิเคราะห์ยุโรป
อืม
เย็นเนี่ยเราจะให้นักลงทุนได้เตรียมตัวว่าคืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลขอะไร
ไม่ต้องนอนกันนะเนี่ย
ซึ่งมี <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยกลายไปว่าหลังกลางคืน active มากกว่ากลางวัน
<laughs> เพราะตลาดใหญ่ก็ยังอยู่ที่อเมริกา
อยู่ที่อเมริกา
ดังนั้นตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตามสมมติเราเป็นนักลงทุนที่ซีเรียสจริงๆเราไม่ตามเราก็รู้สึกมันอาจจะขาดหายอะไรไปนะ
ค่ะ สำหรับนักลงทุนเนี่ยเราต้องแยกเป็นหลายประเภท
ครับ
นักลงทุนเนี่ยคุณจะต้องแยกว่าเป็นระยะสั้น
อืม
ระยะกลาง
อืม
ระยะยาวเอาง่ายๆถ้าดิฉันบอกคุณสุรนันท์ว่า
อืม
สองอีกสองปีข้างหน้าทองจะขึ้นคุณสุรนันท์ไม่เป็นไรผมเงินเย็นผมซื้อแล้วผมก็เก็บ
เก็บ
อีกสองปีข้างหน้าค่อยมาคุยกันแล้วมาขายอันนั้นคือตัวหนึ่ง
ฮะ
แต่ถ้าสมมติเป็นนักลงทุนระยะกลางหรือระยะสั้น
อืม อืม
ซึ่งต้องการทำกำไรเป็นรายวัน
อืม อืม
ก็จะเห็นว่าวันวันหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยยี่สิบเหรียญ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ต่อ troy ounce แปลว่านักลงทุนสามารถทำกำไรได้
อืม
สองหมื่น บาทต่อหนึ่งกิโล
อืมหืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปอ่านบทวิเคราะห์ วาย แอลจี
ฮะ
เราจะให้แนวรับแนวต้านระหว่างวันแล้วโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยผิดพลาดยกเว้นว่าการประกาศตัวเลขของบางที่บางที่ออกมาแล้วเป็นแย่มากๆ
อืม แต่มันมั่นคงแค่ไหนอ่ะคุณวรรณผมก็ต้องถามตรงๆว่าอย่างตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหลายคนเขาก็บอกว่า เหมือนสนามม้า เล่นพนันน่ะตลาดทองมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
คือ
หรือมันมั่นคงกว่าเพราะมันจับได้จับทอง
ก็ มันไม่ใช่ตรงนั้นไอ้ตรงจับ บางคนไปลงที่ future
<laughs> ไอ้จับมันมีความรู้สึกดีนะ <laughs> อ่า
future หรือจริงๆราคาเท่ากันเพราะว่าความเหวี่ยงของทองเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนกับทองคำเนี่ยข้อดีคือว่าเศรษฐกิจเป็นเศรษฐกิจทั่วโลก มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้ามือรายใหญ่อย่างถ้าคุณลงทุนในหุ้นเมืองไทย
อ๋อเข้าใจแล้วอืม อืม
สมมติว่ามี inside อ่ะจะ
อืม
dump มันขึ้นหรือ dump มันลงมันถูกมันถูก drive ด้วยคนบางคน แต่อันนี้มันมันเป็นตลาดโลก
อืม เรียกว่าตลาดเสรีจริงมากกว่ามากกว่าหุ้นมากกว่าอะไรทั้งสิ้น
ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราสามารถถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ชอบอ่านข่าวสาร
อืม
รับรู้ข่าวสาร
เนี่ย
เราจะสามารถ ประเมินได้อย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจะสอนนักลงทุนซึ่งบริษัทของเราก็จะมี train นักลงทุนให้ดูบทวิเคราะห์ยังไงให้ดูกราฟยังไง
ครับ ฮะ
กราฟเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการวิเคราะห์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
คือมันสร้างราคาที่ไม่เป็นธรรมชาติ ยากกว่าใช่ไหม มันก็ต้องมีบ้างแหละนะ
มีบ้างที่จะหลุดแต่โดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกรอบ
เออ ฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนมันจะรู้สึกมั่นคงกว่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นี่เก่งนะไม่ยอมบอกร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยไม่มีอะไรร้อยไม่มีอะไรร้อยค่ะ
ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกนี้ ตลาดเพราะฉะนั้นซื้อขายอย่างที่บริษัททำอยู่เอาตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ก็คือซื้อขายเหมือนตลาดหลักทรัพย์หรือเปล่า มันเหมือนอย่างนั้นไหม
เอ่อ เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆค่ะเริ่มใกล้เข้ามาเลย
เริ่มใกล้เข้ามา แล้วเมื่อกี้คุณวรรณพูดถึงตลาดฟิวเจอร์ เป็นยังไงครับ
ตลาดฟิวเจอร์คือตลาดอนุพันธ์
อืม
ซึ่งซื้อขายเอ่อทองคำแต่เป็นการล้อ spot แล้วเป็นตลาดล่วงหน้า
อันนี้ที่เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วสองปีที่
เมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วตอนเดือนกุมภา
ฮะ
ค่ะก็จะเห็นว่าตลาดนี้โต
เป็นไงบ้างผมไม่ค่อยได้ตาม
ตลาดนี้โตโตขึ้นมากถ้าเทียบกับสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์พยายามเปิดตลาดนี้มาแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ฮะ อืม อืม
ต้องบอกว่าทำไมตลาดเมืองไทย Gold Future ถึงประกบประสบความสำเร็จ
อืม
ปัจจัยแรกเลย ห้าโบรกเกอร์ซึ่งเป็นโบรกเกอร์หลักซึ่งค้าทองคำอยู่แล้ว
อืม
เป็นตัวหลักๆในการผลักดันให้ตลาดนี้เกิด
อืม
พอชั่นในการเทรดในตลาดเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากกลุ่มที่ค้าทองคำจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยความที่เราค้าเองเราเข้าใจพฤติกรรมทองคำเองเพราะฉะนั้นเราทั้งห้าโบรกที่อยู่ในกลุ่มตลาดนี้ก็จะมีการ
อืม
train นักลงทุน
อืม
ต่างคนต่าง
คือมันไม่เหมือนค้าเงินค้าเงินคือ มันกระจับกระดาษอยู่ในอากาศอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือตัวเลขในอากาศแต่ค้าทองเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่อ่ะใช่ไหม
ไม่ต่างจริงๆแล้วถ้าจะมองหลังจากคนรู้ลึก
ฮะ
เข้าไปเรื่อยๆตลาดเงินกับตลาดทองมันคือตลาดเดียวกันอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปครั้งแรกว่า
ฮะ เพราะมันเรื่องเดียวกัน
มันเป็นเรื่องเดียวกันเศรษฐกิจอิงเหมือนกันดูเหมือนกันการดูกราฟไม่ต่างกันเลยแต่สิ่งที่ต่างคือว่าคนทิ้ง
อืม
ยู เอส มาลงทอง
ฮะ
คนทิ้งยูโรก็มาลงทองทำไมทองถึงเหวี่ยงกว่าทุกๆอย่างเพราะว่าทองเหมือนเป็น
ฮะ อืม
center เป็นแม่เหล็ก
เข้าใจละคนทิ้งหุ้นก็มาลงทอง
คนทิ้งหุ้น ก็มาลงทอง มันเป็น safe haven ของทุกๆสินค้า
อย่างพันธบัตรประเทศเดี๋ยวนี้คนยังไม่มั่นใจพันธบัตรอเมริกันคนก็ไม่แน่ใจว่าได้ ลงทองดีกว่าก็กระดาษ
พันธบัตร พันธบัตรสเปนหรือว่าหรือว่าโปรตุเกสซึ่งเพิ่งมีปัญหากันว่าพอถึง
เออ อืม
due จ่ายไม่สามารถจ่ายชำระได้
อืม
ก็ต้องไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ หรือกู้ อี ยู เข้ามาอีกตรงนี้แหละก็คือว่าทองคำมันไม่มีใครจะไป
อืม
discredit มันได้เลย
อืมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น center ตัวนี้
นี่คือตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำสูงขึ้นเรื่อยๆ
ตลาด future จริงๆเมื่อกี้คุณพวันเริ่มอธิบายแล้วผมไปเปลี่ยนเรื่องเองอะ อันนี้บางหลายคนยังไม่เข้าใจมันมันทำยังไงครับ
มันอิงราคาทองคำที่ spot
สมมติผมมีตังค์ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
ผมมาบอกคุณพวันช่วยหน่อย
จะซื้อ Gold Future ข้อดีของ
อืม
Gold Future คือ ถ้าคุณลงคำลงทุนทองคำแท่งคุณต้องจ่ายเงิน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค
Gold Future
ไปวิ่งไปร้านทองก็ต้องจ่ายร้อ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 ยเปอร์เซ็นต์
พฤติกรรมการซื้อขายจะลำบากกว่าเพราะว่าร้านทองต้องวิ่งไปเองเอาเงินสดไปจ่าย
อืม อืม อืม
แต่ถ้าซื้อ Gold Future
อืม
เอ่อมันเป็นมันเป็นมันควบคุมโดยตลาดหลักทรัพย์
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ลงเป็นการลง margin
อืม
ลง margin ของทองคำห้าสิบบาทซึ่งปัจจุบันราคามันจะอยู่ประมาณสักล้านหนึ่ง
ครับ
แต่เราลงทุนแค่ หกหมื่น บาท ต่อหนึ่งสัญญาแปลว่าคุณเป็นเจ้าของทองคำห้าสิบบาทด้วยเงินแค่
อืม
หกหมื่น บาท
อ๋อ
คุณสามารถทำกำไรได้บนส่วนต่างทองคำห้าสิบบาท
อืม โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถทำไม่
คือผมไม่ต้องซื้อทองคำตั้งห้าสิบบาท
ซื้อห้าสิบบาทใช่เป็นเจ้าของห้าสิบบาท
ซื้อห้าได้เป็นเจ้าของห้าสิบบาทแต่ลงเงินแค่
ลงแค่ หกหมื่น บาทและตรงเนี้ยถ้าทองคำมันขึ้น
วันนี้ตลาดเปิดไหมเดี๋ยวผม
วันเสาร์วันเสาร์ของตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้เปิดค่ะแต่ใดๆก็แล้วแต่ต้องเข้าใจว่าเอ่อเวลามีกำไรสูงความเสี่ยงก็สูง
เรียกเซ็นเช็คให้เรียกเซ็นเช็คให้ครับผม ฮะ อืม อ่าข้อ high risk high return
ถูกเพราะว่าเอาเราเรานึกเอาง่ายๆเลยง่ายๆเลยคือว่า คุณลงทุนแค่ หกหมื่น บาทคุณต้องกำต้องการกำไรเท่ากับทองคำแต่บางวันถ้าทองคำเหวี่ยงห้าสิบเหรียญ
ครับ อืม
ความต่างของมันอยู่ที่ห้าสิบบาท
อืม ก็หมด
ก็หมดห้าหมื่น ไอ้ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำกำไรได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ของต้นทุน
ฮะ
หรือขาดทุนได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ของต้นทุน
อันอันนี้ต้องต้องให้คนรู้ด้วยมันไม่ใช่บวกอย่างเดียว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือหลักที่ดิฉันพูดว่าทำไมเราต้องให้ความรู้กับนักลงทุน
อืม
นักลงทุนที่ถือทองห้าสิบบาทในมือ ถ้าทองยืนผิดขาขาดทุนไปห้าหมื่น
อืม
ไม่ได้รู้สึกอะไร เพราะว่าความตัวเองนะยังเข้าใจว่าตัวเองถือต้นทุนที่เท่านี้กำไรเมื่อไหร่ขาย
ฮะ เออ
แต่นักลงทุนที่ลงทุน Gold Future
ฮะ
ถ้ายืนผิดขาแล้วขาดทุน ห้าหมื่น บาท
อืม
มันมีกฎว่าจะต้อง top up เงิน เพื่อ balance margin ให้ได้เท่ากับที่
อืม คือต้องรักษา margin ไว้
ถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกตัวนี้แหละจะทำให้นักลงทุนไม่สบาย
อืม
อาจจะพอ
คุณพวันก็มาทวงเช็คผมอีกหกหมื่นบาทหรืออะไรก็ตาม
นี่ ก็ต้องมีคออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะรู้สึกว่าไม่ไม่ได้อยู่ใน
ฮะ
comfort zone เวลาต้อง top up เงิน
แต่มันก็ดีนะมันไม่มันไม่ลืมตัว
อ่าแต่แต่โดยความโดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักลงทุนต้องเข้าใจว่า เวลากำไรรีบตักกำไรขึ้น เวลาขาดทุนขอรอไปก่อน
อืม
นี่คือเหตุผลที่ทำให้นักลงทุนลงทุนบน Gold Future
อืม
แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
บริษัทเราก็จะมีการ train ว่า คุณจะต้องเปลี่ยนทัศนคติในการลงทุน
อืม
คุณจะต้องพอใจที่ สมมติว่า ห้าหมื่น บาท
คือต้องรู้ตัวเองพอใจที่ไหน
ห้าหมื่น บาท แต่ขาดทุนคุณต้อง
อืม
cut สามหมื่นหรือ สองหมื่น
อืม
เพราะฉะนั้นทุกๆการทำทำกำไรที่ ห้าหมื่น
อืม
คุณขาดทุนได้ไม่เกิน สองสามหมื่นแต่ถ้าคุณมี
อืม
strategy อันนี้
อืม
คุณจะสามารถทำกำไรได้
อืมถ้าราคาทองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยผมซื้อฟิวเจอร์ผมก็น่าจะได้ไปเรื่อยๆคิดง่ายๆอย่างนั้นได้ไหม
ค่ะ มีค่ะ อย่างที่บริษัทเนี่ยมีนักลงทุนอยู่ท่านหนึ่ง แกลงทุนเก่งมาก
อืม
ตั้งแต่แกลงทุนกับเราแกไม่เคยขาดทุนเลย ทุกๆเดือนแกทำสี่ถึงห้าล้าน
ขอเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวแจ้ง
แกทำสี่ถึงห้าล้านบาทต่อเดือน โดยที่แกก็ไม่ได้ลงทุนเยอะ